สวัสดีครับ ตอนนี้ก็เป็นตอนที่ 3 แล้วนะครับ ในการทัวร์อุตรดิตถ์ ตอนนี้ก็เป็นจบนะตอนจบของการทัวร์นะครับ เรายังอยู่ที่อุตรดิตถ์วันนี้เราจะพาไป ดูโรงงานนะครับ โรงงานย่อยๆ เกือบ มีเกือบทุกครอบครัวเลย นะครับสำหรับที่อุตรดิตถ์นั้นนะ เป็นโรงงานผลิตไผ่ แปรรูปไผ่นะครับ ไม่ใช่ผลิตไผ่ แปรรูปไผ่ นะหลายๆผลิตภัณฑ์ เราไปดูกันครับนะวันนี้ประกอบ ยังพาชมอยู่นะครับไปชมครับ
อันนี้ทำอะไรครับนี่ อ๋อทำตะเกียบนะบอครับ
ปกติ
มันมีหลายออเดอร์
อืม
เกียบมั่ง
ไม้เสียบลูกชิ้น
เราจะไปดูโรงงานผู้ใหญ่ก่อน แล้วก่อนการของก่อน
เราดูการทำงานนี่
ท่านแพ้เขาจะแพ็คขายเลยนะพร้อมขาย
อ๋ออันดับแรกผ่าก่อนผ่านี่เราก็ผ่าเองหรือว่าเครื่องผ่า
โบกผ่าเอง ค่ะ แต่เอาอย่างนี้ตัดกระเป๋าโชว์ดิ
โอ้ คุณป้านี่คล่องมากเลย เอาป้อง อ๋อ พวกนี้จะทำถ่านเนาะ พวกที่เอาลงนี่ทำถ่าน อ๋อเห็นมันมีป้องไง อ๋อ
ไม้ปิ้งไก่ พ่อเลยนะเขาไปปิ้ง
อ๋อ และที่เป็นกิ้งลงกระสอบนี่คืออะไร
นั่นแหละโถผ่าน
เขาจะเผาถ่านอ๋อ
แต่อันนี้
ดูที่เดียวนี่แหละ มา ไม้ปิ้งไก่
อ๋อส่งแบบนี้ไป ไม้ปิ้งไก่จะมีป้องเนาะมีป้องไว้หนึ่ง
จะมีป้อง
มีป้องไว้หนึ่ง ก็จะเป็นไม้ปิ้งไก่
ไม้ปิ้งไก่
ทั่วประเทศ
โอ้ได้หลาย ผ่อน
เนี่ยเดี๋ยวเขาจะลองสาธิต
แพ็คเป็นกระสอบนี่ก็ส่งไปทั่วประเทศแล้วเนี่ย
เครื่องนี้ขาย
ดูครับดู
มี
ไหนคุณป้า
ไม่ ผสมไทย มันไม่มีคนสั่งไง
เศษพวกนั้นไปทำอะไรครับวันนี้
ขาย
ขายเป็นตันครับ
ขายโรงงานกระดาษ
อ๋อเขาจะไปทำกระดาษ โอ้
ขายหมดได้หมด
แต่ว่าไม้ไผ่นี้ขายได้ทุกอย่าง
ขายได้หมด ก็กันแบบนั้นก็ไปถมถ่านขายโรงงานเหมือนกันโรงงานบาง
ทุกส่วน
อันนี้เขาก็ไปลงโรงงานกระดาษ
ป้าก็จะสาธิตการทำไม้อันนี้ไม้
ไม้ตะเกียบไม้เสียบลูกชิ้น
ตะเกียบใหญ่กว่านี้
ตะเกียบเราเปลี่ยนแค่หัว
เออเปลี่ยนแค่หัว
โอ้
เดี๋ยวไม้เส้นไหนก็เปลี่ยนหัวเลย
ไม้เล็กไม้ใหญ่แล้วก็เปลี่ยนเกี่ยวเปลี่ยน
โอ้มันมีสองด้านตัวนี้
อ่ะ
ครับครับ
ตีได้สองคน คนนี้ก็ตีข้างนึงอันนั้นตีอีกคนนึงตี
หันหลังชนกันก็ตีไปเถอะ
เครื่องมือนี่มาจากไหนครับนี่ ออกบ้านเราผลิตเอง
ผลิตเอง
ส่วนมากก็มาจากแพร่มั้ง
ไอเดีย
ส่วนมากจะมาจากแพร่
แต่เมื่อนี้เขากับบ้านเขากับ
บ้านเขาสั่งมนต์ก็ทำเป็นปะเนี่ย
บ้านเฮากันนะ
ทำเป็นกันเยอะแล้วเพราะว่ามัน
เป็นกันเยอะแต่ก่อนแท้ต้องสั่งมาจากแพร่เลย
ทำงานมาหลายปี
ฮะ
เอาหินเจียนเอา
แสดงว่าถ้าพวกผมมาเอาไปทำที่โรงงานที่บ้านก็มาหาป้าต่อเลย
เออต้องมาหาแพร่
มันก็ต้องอย่างนั้นเลย
ต้องบอกเขาไปซื้อเนาะตกประมาณเท่าไหร่เนี่ย เครื่องนี้ ประมาณจะหมื่น
เพราะแข่งมันก็ประมาณละ20,000
โอ้พอซื้ออยู่
เออ20,000 20,000กว่าๆประมาณนี้แต่ได้บ่เกี่ยวนะบ่เกี่ยวนะ
ห้องได้นะห้องได้ซื้อได้อีกต่างหาก
ได้ต่างหากเลย
ได้
เออ
นอกจากว่าจะเอาลูกเล็กลูกใหญ่มันก็
เอาลูกเล็กไม่ดีมันก็ไม่ต้องเอาลูกขนาดนี้
เนาะ
ใหญ่ก็เกะกะ
เออ
โอ้โหป้าคล่องมาก โอ้ เดี๋ยวเข้าไปก็เจอมันไม่โดนมือบ่ ต้องอาศัยความชำนาญด้วย
โอ้ยบ่เป็นมันก็โดนแม่
ว้ายต้องระวังตัวดิ <laughs> ต้องดูจังหวะดีเนาะ มันจะออกมายังไง
เอาไว้เอาตามมันก็แล้วแต่มาเล่
โอ้ ลักษณะมันจะเป็นแบนๆ อันนี้คือไม้อะไรปะ
แล้วแต่เขาจะสั่งไม่ทงไม่ซี3 เมตร 4 เมตร 5 เมตร
อ๋อ นี่นะครับมัน เขาสั่งมาแบบเป็นแบนๆอย่างนี้ ถ้าแบบกลมก็จะมีแบบกลมใช่ไหม อ๋อแล้วแต่แบบที่แบบแบนๆเขาทำมา เขาสั่งมาแบบปิ้งข้าวจี่อ๋อ แล้วแต่เมนูแล้วแต่ออเดอร์ โอ้ สุดยอดสุดยอด
ครับ ไผ่นะครับขายได้ทุกอย่าง
อืม
ครับขายได้ทุกอย่างทั้งลำทั้งข้อแล้วก็เศษ
อืม
ก็ขายได้
เสร็จตอนนี้ครับ
ครับคนที่จะปลูกไผ่ก็
โรงงาน กระดาษมารับนะตอนนี้
แม่จะมีหลายไม้แบบนี้
ทีนี้ก็มาดู ผลงานของ
ของเขาเนี่ย
ไม้ลูกชิ้น
นี่ก็เรียกไม้ธง
ทำอะไร
อ๋อที่เมื่อกี้
ต้องไปเรา
ไม้ตะเกียบต้องใหญ่กว่านี้อีกนะ
ต้องเอา
เดี๋ยวจะไปดูพาไปดูที่โรงที่เขาแหลมไปอีกนิดเดียวไม่ไกลหรอกบ้านผู้ใหญ่รันนี่
อืม
ผมว่ากองก็จะพาไปอีกแห่งที่สอง
ไปไหนได้บ้างพาดูหน่อย
เออ
จะได้หู
อืม
อันนี้เป็น ราง อีกอันหนึ่งคือประกอบขายได้นะ
พ่อขายเลยละบ้านผู้ใหญ่นะ
แหลมขายป้อมขายเลย
อันนี้ก็สร้างหมดกับป้า
ค่ะพี่
เอามาขายตรงนี้หน่อยเด้อวิธีทำ
จะเข้ากล้องบ้างนะพี่
โอ้โหมีหลายที่มีหลายที่
นี่วิธีอะไรบอกลูก วิธีอะไร
อ๋อ
เอาเข้าเครื่อง
เอาขึ้นลานไง
เอาขึ้นร้าน
เอามาอยู่ตรงนี้มาอยู่ตรงนี้
อ๋ออ๋ออ๋อ
เดี๋ยวไม้ตลบอีก
ถ่ายไม่ได้ วิธีขึ้นลาน
อ๋อขึ้นลานคนเดียวเลยนะครับ
ไม่ได้ขึ้นร้าน
คนเดียวนี่
ขึ้นลานงัด
มามันจะลอย
อ่า
แล้วก็
อ๋อจะตักหั่นชิ้นนะตอนนี้ นี่สร้างหมด
อันนี้ก็สร้างหมดหรอป้า
อ๋อใหญ่เนาะตอนนั้น
ไหน
ใหญ่มากเลยสร้างหมด
ที่สร้างป่า
สางหมุนสางหมุน
ทั้งหมดยังไม่ใหญ่กว่านั้นอีกหรอกนะนี่ยังไม่ใหญ่อีกถ้าใหญ่มันจะใหญ่กว่านี้อีก
หมุนทางหน้าแล้วไม่มีป่า ไอ้ใหญ่ๆมาไม่ทันเนาะผมตัดไปหมดแล้ว
อืม
อ๋อจะ
มีหลายไซส์เนาะ
ซื้อ แถวบ้านไง
ครับผม
มาจากอุดร
โอ้โตกว่านี้ก็มีนะ
หนักไหม
ลำ
ลองดู พอลอง
เราลอง
โอ้
ถ้ายกตรงกลางก็ประมาณกี่กิโลขนาด
เอ้าทำไมลุงยกไปได้ผมไปไม่ได้
โอ้เดี๋ยวจะทำให้
หนักปะนั่นหรอ
ยกหัวเดียวเงี้ย แล้วก็มา นี่
อ่าคนเดียวนะ พวน
แต่ว่าเราต้องทำนั่งร้านแบบนี้เลยป่ะ เออเราต้องทำแบบนี้ได้แล้วนี่
อ่า
มาทำแบบนี้ก็ทำ
เต็มหมดเลยนะของเนี่ยอันนี้ใกล้จะหมดแล้วไง
อ่า อันนี้คือเราปลูกเองป่ะครับนี่
ซื้อเข้ามา
อ๋อข้างบนเราปลูกเอง อ๋อข้างบนใช่ไหม
เองไม้สวนเอาไว้ ตัดที่หลัง
ไม่ได้ปลูกเองใช้ป้าปลูก
ช่วยกัน
โอเค เราจะไปดูอีกแหล่งหนึ่งนะครับ
บ้านผู้ใหญ่คนนี้
ประกอบก็นำทีมไปแล้วนะ อันนี้เป็นโรงงานอีกที่หนึ่งเลย เจ้าของไม่อยู่ป่ะ
เจ้าของก็ส่งไม้นี่
อื ม
เป็นที่ขัด
อ๋ออันนี้โรงงานเหมือนจะ
อันนั้นเป็นตะเกียบอันนั้นน่ะเป็นตะเกียบที่เป็นคู่เป็นคู่เลยนะ
เยอะ อืม
แก
มีหลายแบบเลยเนาะ
ไม่หลายแบบนะ
อันนี้
นะเขาแพ็คเป็นถุงถุง
มีหลายเครื่อง
อายุก็น้อยเพศมาแล้ว
อ๋อ
อันนี้เครื่อง
สารพัดเครื่องเลย
เขาอยากเห็นโรงงาน
มาน้องเบนมา
หาน้องเบนไหนจะมาอยู่ นี่นั่นลูกชายผู้ใหญ่นะ
โอ้ต้องเอียงๆเนาะ
น้องเบนมา
เปิดอันนี้ให้เขาดูได้กับพี่ว่าแพ็คเป็นนี่เนาะ เขาอยากเห็น
อันนี้ส่ง
เขามาจากอุดรนู่น ละท่านเขาเอามาส่งแล้วแหละเอามาคัดไปที่หนึ่ง
ติดยี่ห้ออะไรกัน
โมเมนต์ไม่ได้ที่เต๋อถุงมันนะ แหลมมาแล้วแหลมมาแล้วนะ
อันนี้น้องเบนซ์ครับ
นี่
น้องเบนซ์
มีพ่อมขายแล้วเนี่ยของน้องเบนก็
อืม
น้องเบนก็
อ๋อลีโอนี่เองชื่อยี่ห้อมัน
โอ้ย
อ๋อ
ป้าถ้าพวกผมทำนี่พวกผมมีออเดอร์ไหม
นะ
ถ้า
ก็ต้องติดต่อ
อืม
พวกผม
คือเราทำเองตอนนี้แล้วเราก็มาติดซองติดอะไรเอง
นี่
อ๋อ
มันจะมีออเดอร์ในตลาดในทั่วไทย
นี่ ให้เด็กให้อะไรทำได้เลยเนาะ
ต่อเนี่ย
โอ้นี่
มี
เห็นไหม
เบนซ์
หางานให้เด็กทำ
นี่คือเบนซ์เจ้าข
อืม
เจ้าของลูกชายเขา
องฉลาด
อ๋อไผ่บิ๊กเบน
ไอบิ๊ก
นี่
ใช่ไหมบิ๊กชื่อพี่ชาย
ใช่
อ่า
บิ๊กแอนด์เบนซ์
เราก็แพ็คช่วยอยู่ใช่ไหม
ทีนี้เราส่ง
ส่งทั่วกรุงเทพส่งหมดเลยนะเนี่ย
มีงาน
เราต้องมีออเดอร์นะ
ไม้ตะกงตะเกียบก็มีหมดเลย
อยู่นี่หมดอันนี้ส่งไปไหนครับพวกนี้
ส่งไปกรุงเทพครับ
โอ้
ไปกรุงเทพเชียงใหม่อะไรเขาส่งหมดเลย
ไม้เก็บก็มีครับ
ไม่ตะเกียบลองเปิดโรงงานตะเกียบให้เขาดูด้วย
นี่ทั้งโรงงานเลยนะเนี่ย
พอดีเลยเป็นอยู่
เขาขายเป็นกิโล
อันนี้ไม่ขาย
เขานับ
กล่องแล้วก็ได้สั่ง
ถุงละเท่าไหร่ครับนั่นที่
เล่นนี่ถุงเขาได้กับลง โต๊ะถุงละกี่บาท
เดี๋ยวเราต้องหาออเดอร์เดี๋ยวถ้าเบนทำไม่ไหวเดี๋ยวลุงทำส่งนะ
<laughs>
แบ่งออเดอร์ให้หน่อยนะ ได้ไหม
โอ้โหคงไหวแล้วดูสิ <laughs> อืม
มีแถวโรงงาน
โอ้โหต้องไปจับใส่ซองอีกใช่ไหมแต่ละวันจับใส่จับใส่
ป้าซองนี้ก็มีขายนะมาซื้อกับเบนกันเลยนะ
มีเนี่ยนะ
เนาะเราค่อยโทรหาเนาะพวกเนี้ย
ซื้อได้โทรมาได้ติดต่อมาทางป้าก็ได้ป้าเดี๋ยวบอกเขามา
ยังไงตลาด ป้า ยังไงตลาดมันก็ไม่แย่งกันอยู่แล้วเนาะ
มาแย่งอยู่แล้ว
เพราะเราส่งเราก็ทำขายเฉพาะอุดร
ทำขายต่างหาก
เอออุดร
ขายอุดรขอนแก่น
ก็ขายได้นะเห็นไหมเครื่องที่เขาแพ็คเป็นคู่เป็นคู่
โอ้มันมีเครื่องแพ็คต่างหาก
มีแพ็คเครื่องแข้งแพ็คของเขาเลยแหละ
นั่นเขานับด้วยไม่ใช่คนนับด้วย
เออ
แข้งแพ็คเป็นคู่แล้วนะพอดีผู้ใหญ่เขาไม่อยู่วันนี้เขาไปส่งมา
เป็นเครื่องนับ
ใส่ซองถุงมันใส่เองเลย
ถ้าผู้ใหญ่อยู่นะ มันใส่ของมันเอง
เออเราก็นึกว่าเรามาเก็บใส่
โอ้อัตโนมัติ
เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมมันโผล่มาเห็นไหมเขาใส่ซองของมันเอง
ซอง เออ
โอ้อัตโนมัติ
แล้วก็มันก็นับคู่ด้วยนะมีคู่ของมันมี50คู่ 300 คู่แล้วแต่เราตั้ง
พอสับใส่ซองแล้วมันก็รีด แล้วมันก็รีดปิดใช่ไหม
น้องเบนเครื่องพวกนี้มีขายไหมน้องเบนขายไหมขายนะครับโอ้ติดต่อเนี่ยติดต่อป้า
มี ต้องสั่ง
ครบวงจรเลยทอ
เนี่ยมันจะมาเป็นคู่แบบนี้เนี่ยเห็นไหมมันจะตัดออกมาเป๊ะๆมีกี่คู่มันลงข้างล่าง
ทางเราก็จะติดต่อทางป้ากอบให้สั่งเครื่อง
ครับ อ่า อ่
เวลานั้น
ไม้
า
ทำแล้ว
ลูกชิ้น
ทุกอย่าง
ไม้ปิ้งไก่ไม้ตะเกียบ
เดี๋ยวมาติดต่อที่เขาได้
แล้วก็เครื่องนับเครื่องป้อนเครื่องแพ็คเรียบร้อยครบ
อ่า
ครบวงจรเลย
วงจร นับรออีก4 ปีไป
กำลังโต
อุดรกำลังจะโตนะครับ
วันนี้เรามาพัน
วันนี้เรามา ประกอบก็ได้
โอ้โห
ขอบคุณน้องเบน
ขอบคุณครับ
เออ
น้องคนน้องเบนน้องเบน
น้องเบน
สวัสดีครับ
เจ้าของ ธุรกิจส่งออก
บ้านผู้ใหญ่และหมู่สี่นี่แหละ
บ้านผู้ใหญ่
ท่านผู้ใหญ่เขา
ผู้ใหญ่หมู่สี่
ครับ ในโอกาสต่อไปพวกเราก็จะมา
พอดีผู้ใหญ่เขาไปส่งไม้
อ่า
ขอซื้อเครื่อง
ติดต่อแถวนี้
เครื่องทำไม้ตะเกียบ
มันจะต้องมีเครื่องไม้ตะเกียบเครื่องแหลมแล้วก็เครื่องขัด
อันนี้เครื่องเหลาใช่ไหมน้องเบน เครื่องเหลาเครื่องขัด เครื่องขัด
คัดนี่ขัดอะไรครับ
ขัดให้มันเรียบ
ขัดให้ ฝุ่นมันออกให้เรียบ
อ๋อหลังจากทำแล้วก็ใส่เครื่องขัดต่อ
ใส่เครื่องขัด
เครื่องขัด
ทุกชิ้น
ตอนนั้น
โอ
ขัดกระดาษทราย
แล้วก็ไป้ใส่เครื่องแหลมอีกทีนึง
อ๋อ
ตัวนี้จะมีปาล์มนะครับปาล์มก็จะเป็นทำตัวให้ลื่นนะครับ
อ่า อ่า
ไม้ลื่นครับ
ใส่เข้าไปดู
ครับ
ทุกอย่างเลย
ต้องถามน้องเบนเขารู้หมด
ไปดูเครื่องทำให้ไม้ตะเกียบลื่นดู
อ่า
นะเขาทำหมดแหละเขารู้หมดแต่พอดีวันนี้เขาไม่ได้ทำงาน
โอ้หลายเครื่อง
ถ้ามาเมื่อวานทำงานนะโอ้ได้เห็นหมดเลย
อ่า
พอดีวันนี้วันเสาร์อาทิตย์ส่วนมากผู้ใหญ่เขาจะไปส่ง
ว้าย มันสิว่าถึงล้านหรอพอ ถึงล้านได้นี่ <laughs> หลายเครื่องขนาดนี้
ปาล์มใส่ตรงไหนลูก
เนี่ย ปาล์มจะเป็นแบบนี้ครับ
เอาเติมใส่ในเครื่องมาลูก
ครับเนี่ยครับ
อ๋อนี่คือเครื่องอะไรนะ
เครื่องขัดครับ
อ๋อเครื่องขัดนะครับเครื่องขัด
เครื่องขัดนี่อัตโนมัติเหมือนกันใช่ไหมน้อง
อ๋อ
เครื่องขัดอันนี้ยังไม่ลื่นครับไม่ใส่ปาล์ม
อ๋อเอาไม้ลงไปก่อน เอาไม้ลงไป
โอ้ยังไม่ลื่น
ยังไม่ลื่นครับ
ไม้ลงไป
ถ้าขัดออกมาจะเป็นแบบนี้ครับ
เราจะขัดแล้วก็เราทำเครื่องทำงานแล้วก็
เป็นร้านนี่
วันนี้โรงงานหยุดนะครับวันนี้
มีโรงงานหยุด
วันเสาร์อาทิตย์นะ
ไม่พอดีเขามีออเดอร์ส่งไม้
เนี่ยครับถ้าขัดจะเป็นลื่น
อ๋อไปส่งของ
แล้วเขาจะหยุด ถ้าไม่ส่งของเขาก็ไม่หยุด
โอ้มันจะลื่นทีนี้
อืม
เพราะเขาไปส่งเอง
อ๋อเออ
ผู้ใหญ่เขาไปส่งเอง
โอ้ เครื่องมันทำงานอัตโนมัติเลย
อืมเราแค่ป้อน อืมเอา
โอ้สากลเจ้า
โอ้ หลายล้าน ดูแล้วนี่
ที่เอา
ฉันจะทำทีเดียวหลายล้าน <laughs> เราค่อยไปค่อยไปเนาะ
ต้องค่อยเป็นค่อยไป
ดูดูไป
อืมเอา ปลูกก่อนที่แรกนะปลูกก่อน
ให้เป็นก่อนผู้พ่อผัด
ให้มีอะไรให้มีของป้อนโรงงานก่อน
แหลม
ใช่ไม่ได้เกี่ยว
โอมจะเข้ามาในนี้เนาะ อัตโนมัติเหมือนกันตัวนี้
ครับ
มันจะโอมจะมาในร่องนี้เลย
อืม
นี่เครื่องลำเลียง
อ๋อไม้ก็จะเข้าไปตามร่อง
นี่เครื่องขัดกระดาษทรายตรงนี้
อืม
อันนี้แหลมครับ นี่เป็นไอตัวนี้ครับเป็นตะเกียบปลายตะเกียบครับ
โอ้นี่ซ่อนร่อง
ครับ
อ๋อให้เป็นร่องไม่มีก็ได้แต่ทำไมต้องมีเนาะไม่เข้าใจเหมือนกัน
มันจะได้
มันจะได้รู้ว่าข้างนี้หัว อันนี้จับ
อันนี้เครื่อง
แหลมไม้ปลาดุกก็ได้ครับ
อ่า อ๋อเสียบปลาดุกอะนะเสียบปลาดุกปิ้ง
ที่เขาเสียบปลาดุกเนี่ยมันแหลมอยู่เนี่ย
ตะเกียบครับ ตัวครับ
เออต้องแหลมแหลม
ที่แหลมๆนี่เขาก็มีหมดแหละ
ใช่ยาวๆเออมีหน้าเราถึงว่าเอ๊ะทำไมถึงทำยาว
อันนี้จ้างคน จ้างคนงานแล้วเราทำในครอบครัว
ทำในครอบครัวครับจ้างคนงานทำครับ
อ๋อ
โอ้
นี่เขาทำเองกินเอง
อันนี้เครื่องอะไรตอนนี้
อันนี้เครื่องแหลม
เครื่องแหลม
แล้ว
ไม้เสียบชิ้นครับ
อันนี้ก็น้องบิ๊กทำน้องใบทำสองคน
อ๋อ อ่า โอ้ไม่ได้เล่นไม่ได้เที่ยวแล้วนี่ไปเตะบอลไหมเนี่ย โอ้ตายแล้ว
ไม่เล่นเกมเลยนะ โอ้ทำไงเนาะ
เอาเงินอย่างเดียวเอา โอเคโอเคโอเค ไม่พอมันมีงานมันก็จะเพลินเองนะคนเราเนาะ มีงานแล้วมันก็มีเงินไง ก็จะเพลินแหละ สถานที่นะครับ โรงงานพร้อมส่งไปกรุงเทพนั่นนะ โอ้ ออเดอร์นะครับ กรุงเทพมาแถวนี้หมดเลย
เป็นยังไงกันบ้างครับ เห็นแล้วได้ แรงบันดาลใจในการฮึด ในการทำไผ่บ้างหรือเปล่า นะครับ ท่านผอ.นี่ จะเอามาทำที่อุดรด้วยนะครับ สงสัยจะต้องสั่ง เครื่องจาก ทางประกอบแล้วนะครับ คงจะหมดเยอะนะดูแล้วมีหลายเครื่องเหลือเกิน นะครับก็ค่อยๆเป็นค่อยไปครับ ตอนนี้ก็เพิ่งเริ่มปลูกนะครับเหลืออีก ประมาณ 3-4 ปีนั่นแหละครับ เราถึงจะ ได้ ทำการ แปรรูปแบบนั้นได้นะครับถึงเวลานั้นค่อยว่ากัน นะครับวันนี้ก็ เราก็ได้เวลาเดินทางกลับนะครับ เนี่ยต้องขอบคุณประกอบนะครับในการทัวร์ ดูโรงงานต่างๆในการผลิตแปรรูปต่างๆนะผลิตภัณฑ์ของที่มาจากไผ่ สรุปแล้วไผ่นี่ใช้ได้เกือบหมดเลยทุกชิ้นเลยนะครับ วันนั้นเราก็ฝ่าพายุโนอึลกลับนะฮะถึงบ้านก็ตี 2 กว่าๆนะครับดีนะที่เป็นวันหยุดยาว4 วันนะครับตอนนั้น สำหรับคลิปนี้ก็คงไปแค่นี้ครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ